สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมวีพาเที่ยวกัมพูชาพาพ่อแม่พี่น้องมาขุด นี่ดูนาของผมกำลังขุดบ่อ บ่อน้ำครับผม อันนี้เขาเรียก
ណា
เขาเรียกเป็นภาษาเขมรก็บกอันดงแต่ภาษาไทย
មួយ បីដប់ ងាប់
อ๋อภาษาไทยน่าจะ อะไรนะขุด แบบบ่อน้ำใต้ดินนะ น้ำใต้ดินครับ เดี๋ยวนี้กำลังทำอยู่ครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวผมทำคลิปน่าจะยาวอยู่ครับวันนี้ครับ ขุดดินเอ่อ ทำเอ่อ
បងគ្រូ
บ่อใต้ดินนี่
ទឹក
โอเค
មកឡូវហើយ
นี่วิธีทำแบบเอ่อชาวบ้านทำแถวนี้ครับผม ก็เติมน้ำตรงนี้ก่อนเติมน้ำเสร็จ
មើល តិចខ្សាច់មក វាភ្លាន់នៅហើយ
เดี๋ยว สตาร์ทรถ เครื่องในสตาร์ท เออผมก็ไม่เคยเห็น นี่เป็นเอ่อ
អាខា គ្រូ មួយមកធុងមួយមក វា
นี่เป็นนาของผม นี่เป็นเอ่อ เขาเรียกว่า เป็นนาเหมือนกันครับเป็นนาฟังเอ่อ เอ่อแฟนผมครับอืม แถวนี้เป็นเอ่อครอบครัวทุกคนเลย เตรียมแล้วเตรียมแล้วว้าวเดี๋ยวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วก่อนเดี๋ยวก่อนครับ มันกำลังเลยกำลังเลย อืม นั่นน่ะ โอ้เออเนาะ เออเออเข้าไวจังนะ
លេងស្ដាប់ហើយ
โอ้ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ
វិញ
นี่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 เนี่ยโอ้ โอ้เนาะ เป็นอย่างนั้นเนาะ ไม่มีอะไรเลยเนี่ย นี่มันก็ต่อเอาเขาเขาต่อแล้วต่อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทรถ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงนะแป๊บเดียวครับ
អើ
<laughs>
ចេះ
โอ้สตาร์ทนานนะครับ <laughs> โอ
ក៏បិទសិន
้ ไม่รู้จักเครื่องเขา <laughs> เป็นเจ้าของ
បិទចោលសិន អា គូទឹក នោះអានោះចាំបិទ ទៅណា
ก็ปิดจ จมูก อืมเดี๋ยวนะ นะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้
អាអាទៅចៃចឹងបិទចឹង
นะนะ
ឡើងអានេះក៏បិទចោលសិនចាក់ឡើង
นะ อืม
វាស
เข้าไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้ไปอีกแล้ว โอ้ตะเลือนเนาะ ปึ๊บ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 มาแพลน
សាយទៅទៅទៅសាយ
อันนี้ทรายสดเลยทรายสดเลยนะครับทรายสดอย่างนั้นแหละครับ แป๊บเดียวก็ได้ครับอืม เอา เป็นอย่างนั้นเนาะ